ถอยถอยถอย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ ที่บริเวณหน้าวัดสารคำนะครับ กำลังจะพา เดินทางไป เข้าสู่เขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับตอนนี้ นะครับ มีญาติโยมจากสาธุชนนะครับเริ่มเดินทางเข้ามาหาหลวงตา นะครับเพื่อมาถวายน้ำ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบริเวณหน้าโรงเรียนหินโงมนะครับหินโงมพิทยาคมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆนะไม่ต้องก้มนะครับ ถ้ามีคณะนักเรียนนะครับ ว่าไงท่านใครขับรถนะ
ผมนี่แหละ
วิ่งเขาบอ
ใช่ผมเคลียร์ทางอย่างเดียว
นี่ก็ เป็นท่านผู้หมวดสมมาตรนะครับที่มาดูแล เรื่องการจราจรนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้นะครับจะพา หลวงตาบุญชื่นเข้าสู่ อำเภอในตัวเมืองหนองคายนะครับ เป็นคณะนักเรียน
ภาพเป็นไรครับ
ถ้ามันถ้ามันจะสั่นไงถ้าสัญญาณขาดหาย
อ่าอย่าบังอย่าบังกล้องหลักครับ
บางพื้นที่อาจจะ
บางพื้นที่อาจจะอันนั้นเด้อ
อย่าบังกล้องหลักครับ
ครับผม มีคณะนักเรียนจากโรงเรียนหินโงมนะครับหินโงม
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
รองเท้าเขาเจ้าดูรองเท้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนหินโงมพิทยาคม
แตกครับแอดอ๋อสัญญาณอาจจะไม่ดีนะคะขออภัยด้วยค่ะ
นะมีคณะครูจากนักเรียนที่มาร่วม นะครับ กราบไหว้
ภาพชัดเจนรายงานด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ เข้า แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับทางช่องสื่อต่างๆนะครับ บน เฟซบุ๊ก ครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ติดตาม ตาบุญชื่นนะครับว่าตอนนี้
ภาพชัดยังคะภาพชัดยัง
ท่านธุดงค์ถึงไหนแล้ว
ฮัลโหล ว่า
หลวงตาบุญชื่นนั้นนะครับ
เป็นยังไง
พื้นเพของท่านนะครับบ้านเกิดของท่านนั้นเป็นชาวจังหวัดนครพนมนะครับ
ไม่ใช่ตอน ตอนบ่าย ตอนเที่ยงจะมีการนำขบวน
เป็นคนบ้าน
นำนำนำศพผู้เสียชีวิตอยู่ดิ
เสาเล้าใหญ่ หมู่ที่สองครับ อำเภอโพนสวรรค์นะครับ ตำบลโพนสวรรค์ครับจังหวัดนครพนม
คนมันจะพอหรือเปล่ามันเป็น
ครับแล้วครับขอบคุณค่ะ
ญาติธรรมผู้อุปถัมภ์
วันนี้ท่านก็ได้ธุดงค์มา
หลวงตา
ถึงจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ
เอ้หลวงตาน้อยเจ้าคุณน้อยวัดโพชัยดิ
ท่านได้ธุดงค์ออกมาตั้งแต่วันที่
เออเดี๋ยวดูก่อนเองดูช่วยเขาก่อนมันไม่ยากหรอก
ยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะพี่มนต์
ตรงนี้นะมันจะเข้ากำลังจะเข้าในเมืองไปเรื่อยๆแล้ว
ที่ผ่านมาครับ
มันคนคนมันพอคนมันพอไม่เออคนมันพออยู่โอเคโอเคโอเค
ท่านใดนะครับที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยพอเห็นแล้วก็รบกวนชะลอ ด้วยนะครับ
ครับก็ฝาก
ฝากกดแชร์ใหม่ด้วยครับกดแชร์ใหม่ด้วยครับสวัสดีห้าสิบท่านแรกครับขอบคุณครับกดหนึ่งด้วยนะฮะ
ลูกเพจทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง
สงสัยรถตกหลุมครับ
ได้ภาพชัดเจนแล้วนะครับ
สัญญาณเลยหาย
กดหนึ่งด้วยครับแล้วก็พิมพ์ชื่อบอกด้วยนะครับ
นะครับ
ใจเย็น
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถึงไหนแล้วครับ อยู่ศาลาคำแล้วค่ะ
หน้าวัดหน้าโรงเรียนหินโงม
เพิ่ง เพิ่งเพิ่งผ่านโรงเรียนหญิงงมมาค่ะ
แชร์ไปยังกลุ่ม ไทยหนองคายนะครับแชร์ไปยังกลุ่ม ข่าวด่วนหนองคายครับ สัญญาณอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับมาตรงนี้บริเวณนี้ครับ
ถุงเงินออกมาเลย ร้านท้ายเหรอ สวัสดีครับ ครับ ก็มี
ยกน้ำประเคนของประเคนให้ยกได้ยกไม่ได้ใช้มือแตะครับผม
ครับ ลูกเด็กเล็กแดง นะครับ
ก็ได้กับแตเอาประเคนของธรรมดานี่แหละครับ
โอ้
แต่ที่ยกยก ยกหน้าแม่ยกหน้าแตะเออประเคนนั่นแหละครับ
นะครับก็มีนี่ฮะ ญาติโยมมาร่วมทำบุญในส่วนตรงนี้นะครับ
แต่หรือยกก็ได้ครับ หลวงตาให้เด้อหลวงตาให้เออกินละกินให้เด้อ แต่เรากินให้
นะครับ ก็ญาติโยมไม่ขาดสายนะครับมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับในช่วง บริเวณบ้านสารคำนะครับ ช่วงเช้านะครับ หลวงตาบุญชื่นก็ได้กำลังบิณฑบาต เอ่อแก้ไข กำลังออกธุดงค์นะครับด้วยการเดินเท้าโปรดญาติโยมนะครับที่มา ร่วมถวายมากราบนะครับหลวงตานะครับในบริเวณ ณขณะนี้นะครับ
น้ำเยอะแจกก็ได้ครับแจกเลย
ถ้าจะมาก็มาดูดงเจริญนะคะไปรอที่ดงเจริญได้ค่ะ ตอนนี้กำลัง ไปรอที่ดงเจริญนะคะ ไปรอที่ดงเจริญนะคะเพื่อนๆตอนนี้เสร็จแล้ว
เออช่วยชีตุก
นะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผม
เท่าไหร่เอ่ย
นะครับ แจ้งด้วยนะครับว่าสัญญาณ
สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าแชร์นะครับ
ที่ทุกท่านรับชม นะครับท่านอยู่ที่ไหน
ถึงไหนแล้วคะ
อะไรยังไงนะครับ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อย่างน้อยก็ เพิ่งผ่านโรงเรียนหินโงมมายังอยู่ที่เดิมกำลังเดินมาอยู่
เพิ่งผ่านโรงเรียนหินโงมมานะคะ หินโงมหรือโฮม
หินโงมหินโงม
หินงมหินงม
โงม <laughs> หิน
หินโงมพิทยาคม
หิน